สวยมากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรหาผมได้นะครับ ซี พี Super นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ
เอาตัวผู้มาให้ห้าตัวแล้วค่ะ เอาใส่กล่องแยกเลยใช่ไหม
อ้าวหลุดแล้วพี่ ทางนี้ครับทางนี้ครับ สวยมากเลยนะครับ ยอมรับว่าสวยจริงๆ มันทำไมดูเด่นกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
โตขึ้นเลยคะ
หนักมือดีไหม หนักดีนะ
หนักค่ะ
ดูเด่นดูเด่นกว่าเดิมเยอะมากเลย ปล่อยไหมไหม ปล่อยไหมเดี๋ยวผมไปผมไปถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลงหัวหัว YouTube ไล่เป็น มันจะมีสองกล่องที่ใส่สิบห้านะครับ คือจะใส่สิบสิบแล้วแกหาไงสิบตัวตัวผู้ก่อนตัวผู้ห้าตัวเมียห้าค่อยใส่ไปนั่น วันหยุดเสียวุฒิเหรอ เขาฝากใบเคลื่อนย้ายมาไหม ใบเคลื่อนย้ายฝากมาไหม
ใส่ใส่ใส่สี่
สี่
ไม่ใช่
ดูไปเรื่อยๆนะครับ การทำงานที่อ่าบริษัทเลยนะครับ อันนี้เรามาเอาเป็ดไข่ ซี พี Super นะครับ ส่งลูกค้านะครับ ที่อำเภอเสิงสางนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สวยๆเลยนะครับ มันจะใส่ใส่ในนี้อีกห้าแล้วก็ใส่นั้นอีกสิบถูกเลย ใส่เข้าไปอีกห้าก็ได้ครับ อีกสิบ อันนี้คือผู้จัดการ ซี พี
โอ้ยังยังยังครับ
เอาแนะนำหน่อย บอกข้อดีของ
อ๋อ
ของเป็ด ซี พี เป็ดไข่ ซี พี Super
อ๋อไข่ไข่ดกครับไข่ทนครับ
ไข่ดกไข่ทน
ครับสองสองร้อยเก้าสิบฟอง
ขึ้น
อ่า ถึงสามร้อยฟองต่อปีนะครับ ก็ถือว่าถ้าได้ไปก็คุ้มครับ
อ่า ได้ไปก็คุ้มใช่ไหมครับ
ครับ <laughs>
แล้วก็อ่าคุณลักคุณลักษณะก็คือไข่ใบใหญ่กว่าเป็ดทั่วไป
ครับครับ
เรื่องความแข็งแรงคงทนก็ค่อนข้างโอเคใช่ไหมครับ
ครับ โปรแกรมก็ตามวัคซีนของนโยบายสำนักเทคนิคครับ
อ๋อคือคือเป็ด
มีโปรแกรมวัคซีนอยู่แล้วครับ
คือเป็ดที่นี่คือวัคซีนครบ
ครับครบ
ท่านเกษตรกรที่เอาไปเลี้ยงก็หายห่วงได้เลย
ครับ
เพราะว่าวัคซีนค่อนข้างครบโอเคอยู่แล้วเนาะอันไหนอันไหนที่ใส่เยอะกว่าเขาอ่าขึ้นขึ้น
ขึ้นบน
เดี๋ยวขึ้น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 คู่นี้เลยก็ได้ครับขึ้นคู่ที่น้องเขาเหยียบนี่ก็เลยเอา
ถึงมือละลูกพี่ ผมเนี่ยถึงมือละเอาดึงหัวนะดึงหัวก้องไป
โปรโมทไปแล้วคลิปคลิปปล่อยปล่อยวันนี้แล้ว
จะได้กินดองปีใหม่ละ
<laughs>
แต่คลิปหลุดไม่ได้กินดองงานหนักเลย
เอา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 ตัวนี้ขึ้นเลยครับตัวนี้ตัวนี้ไม่ไม่เป็นไรครับห้า
ไม่มีแล้วไม่ลง ภูมิเราแล้ว มันไม่ค่อยมีแล้ว
อันนี้
ดึงหัวกล้องด้วย
อันนี้คัดให้ไหม
ในฝูงมันนะเนี่ย
ในฝูงตัวเมียค่ะ
อืมมันไม่มีหรอก
นี่ครับอันนี้เป็นวันเอ่อเป็นการเสร็จภารกิจนะครับ โปรโมทอีกสักรอบไหม อันนี้อีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งท่านนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา ถาม จุดเด่นของเป็ด ซี พี Super ไม่ได้ถามเกี่ยวกับน้อง ดูดู ดูเอ้าเจ้าหน้าที่ก็ต้องอธิบายให้เกษตรกรฟังหน่อย
ไข่ดกค่ะอย่างแรกเลยใช่ไข่ดก
ไข่ดก อ่า
ไข่ทน
แล้ว ทนไข่ดกไข่ทน
ใช่ ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่
ใช่
ครับ
นั่นแหละค่ะจุดเด่นเลย
จุดเด่นแล้วน้องชอบจับไข่ไหม
ไม่ค่ะชอบจับเป็ดค่ะชอบจับเป็ดให้ลูกค้าใช่ชอบจับเป็ดให้ลูกค้าค่ะ
ชอบจับเป็ดนะโอเค ชอบจับเป็ดไม่ชอบจับไข่นะ
ใช่ ชอบจับเป็ดมากกว่าค่ะ
ก็เฮฮากันนะครับตามภาษา เริ่มสนิทสนมกันนะครับเป็นมิตรเป็นพวกเป็นฝูงกันนะครับกับพี่น้องชาว ซี พี นะครับ นี่เราจับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็พร้อมเดินทางนะครับเดี๋ยวผมขอตัวมัดก่อนนะครับ เอาละครับทุกท่านท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ